วันหนึ่ง มหาเศรษฐีชื่อว่านายแวนหลุยได้ตระหนักว่าเขากำลังจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงอีกหนึ่งวัน เขาจึงตัดสินใจมอบทรัพย์สมบัติมหาศาลทั้งหมดให้กับใครสักคน หลังจากคิดทบทวนแล้ว เขาก็คัดคนมาได้เจ็ดคนที่มีความสามารถแตกต่างกัน โดยที่แต่ละคนมีแรงจูงใจและข้อดีของตัวเอง และแต่ละคนก็มีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ก่อนที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้าย นายหลุยจึงอยากจะฟังเรื่องราวชีวิตของพวกเขา เพื่อพิจารณาว่าใครที่สมควรได้รับมรดกอย่างแท้จริง แต่โปรดจำไว้ว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น และบางครั้งก็เป็นคนที่น่ารักที่สุดที่ซ่อนความลับอันดำมืดที่สุดเอาไว้ด้วยเช่นกัน แต่ก่อนที่เราจะมาแอบฟังบทสนทนาของมหาเศรษฐีกับคนใกล้ตัวและคนที่เขารักมากที่สุด เรามาดูตัวละครและเรื่องราวชีวิตของคนเหล่านี้กันก่อน คนแรกที่อยู่ในรายชื่อคืออเล็กซ์ ลูกชายคนโตของแวน อายุ สี่สิบ ปี เมื่อมองแวบแรกเขาดูเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับพ่อของเขา ตั้งแต่วัยเด็ก เขาพยายามทำให้นายหลุยถูกใจมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับภาพลักษณ์ลูกชายที่ดีของเขา นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ธุรกิจของเขาตกอยู่ในภาวะวิกฤตและมีสถานการณ์ย่ำแย่จนทำให้ความล้มละลายเข้ามาเยือน แต่สิ่งนี้จะทำให้อเล็กซ์พอที่จะทำให้พ่อของเขาหมดหวังจนไม่สามารถให้อภัยได้หรือไม่ เราจะได้รู้กัน มาเรีย อายุ สามสิบห้า ปี เธอเป็นลูกสาวคนกลางและเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์ เธอเป็นคนที่รักความอิสระซึ่งต่างจากพี่ชายของเธอ และนั่นทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างเธอกับอเล็กซ์ แม้ว่าเธอจะดูร่าเริงและไร้ความกังวล แต่เธอก็มีหนี้สินรุงรังและกำลังเผชิญกับปัญหาในชีวิตอันแสนหนักหน่วง เธอหวังว่ามรดกจะช่วยให้เธอกอบกู้อาชีพการงานและฟื้นตัวจากความล้มเหลวทางการเงินได้ จอห์น ลูกชายคนเล็กวัย สามสิบ ปีของนายหลุยส์ เป็นคนพิการ แม้ว่าร่างกายของเขาจะมีข้อจำกัด แต่เขาก็เป็นหมอและทำหน้าที่ได้ดีซะด้วย เขาทุ่มเทให้กับอาชีพของเขา และใช้เวลาส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้คน แวนกับเฮเลน เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เฮเลนอายุ หกสิบห้า ปี และเธอคอยอยู่เคียงข้างเขาในช่วงที่ต้องเผชิญกับปัญหาหลายครั้ง ตอนนี้เธอทำงานเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาส เธอหวังว่าเธอจะได้รับมรดก และมักจะพูดถึงเรื่องการเปิดศูนย์พักพิงของตัวเองสำหรับช่วยเหลือสัตว์จรจัดอยู่เสมอ ปีเตอร์ อายุ หกสิบ ปี เป็นหุ้นส่วนและคนสนิทที่วางใจได้ของแวน เขาคอยสนับสนุนคุณแวนเสมอมาอย่างเต็มความสามารถ ดูเหมือนว่าปีเตอร์จะทุ่มเทให้กับงานของเขาและอาจทำอย่างจริงใจ แต่แท้จริงแล้วเขาต้องการเข้าฮุบบริษัทของแวนหลังจากที่เสียชีวิต ปีเตอร์จะกระตือรือร้นพอที่จะทำให้กระบวนการนี้เร็วขึ้นหรือไม่ ผมว่าเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นกัน แอนนาอายุ ยี่สิบแปด ปี และเธอเป็นแม่บ้านของคุณหลุยส์ เธอทำหน้าที่ให้เขาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี และเป็นที่รู้กันว่าเธอเป็นหญิงสาวที่เจียมตัวและขยันขันแข็ง แอนนามีลูกชายที่ยังเล็กคนหนึ่ง และเธอวาดฝันว่าให้เขาเรียนในวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศ และมรดกนั้นอาจมีประโยชน์ในเรื่องนี้ และคนสุดท้ายของเราคือแม็กซ์บอดี้การ์ดของคุณหลุยส์ซึ่งมีอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แม้ว่าเขาจะดูมีเสน่ห์มาก แต่เขามีประวัติด่างพร้อย เพราะเคยถูกจำคุก เจ็ด ปีตอนที่อายุยังน้อย ไม่มีใครนอกจากคุณหลุยส์ที่รู้เรื่องอาชญากรรมของเขา แม็กซ์ดูเหมือนจะเสียใจกับอดีตของเขามากและยอมทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน ทีนี้เรามาแอบเข้าไปในห้องนอนของมหาเศรษฐีกันดีกว่า โดยที่เขาพูดกับคนเหล่านี้ตามลำดับ เมื่ออเล็กซ์เข้ามา พ่อของเขาจึงเอ่ยขึ้นมาอย่างทันควันว่า
ฉันรู้ว่าแกกำลังประสบปัญหาทางธุรกิจอยู่ แต่ฉันไม่คิดว่าการทิ้งเงินทั้งหมดไว้ให้แกจะช่วยกู้ปัญหาได้
อเล็กซ์แย้งว่า
ผมยอมรับว่าบริษัทของผมกำลังจะล้มละลาย แต่สิ่งที่พ่อไม่รู้คือผมมีกองทุนการกุศลของตัวเอง ซึ่งต้องการเงินลงทุนจำนวนมาก ผมต้องการเงินจำนวนนี้จริงๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้คนต่อไป
มาเรียเข้าไปในห้องนอนของพ่อเธออย่างเงียบๆและพูดว่า พ่อคะ หนูขอโทษที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ดูแลพ่อเลย มหาเศรษฐีกล่าวว่า
ใช่ ฉันรู้ว่าแกยุ่งมากกับชีวิตทางสังคมของแก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เปิดโรงเรียนศิลปะสำหรับเยาวชนแล้วมันก็ยุ่งมากต่างหากคำอธิบายนี้เพียงพอที่จะแก้ตัวให้ลูกสาวที่ละเลยพ่อของเธอหรือไม่ เราจะได้รู้กัน จอห์นเข้ามาในห้องของพ่ออย่างช้าๆและงุ่มง่าม เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงของแวน
พ่อครับ ผมเสียใจมากที่ได้รู้เรื่องอาการของพ่อ ถ้าผมช่วยพ่อได้
นายหลุยขัดจังหวะเขา
ถึงแกจะทำได้ แกก็คงไม่ทำ เพราะแกคือต้นเหตุที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้
จอห์นตกใจมาก พ่อกำลังพูดเรื่องอะไรกัน
อย่ามาทำเป็นไร้เดียงสาไปหน่อยเลย ฉันรู้ว่าแกวางยาพิษฉันมาหลายปีแล้ว แกเข้าถึงยาพิเศษบางอย่างได้ และแกก็ใช้มันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
จากนั้นแวนหลุยก็เชิญผู้มาเยี่ยมชมคนต่อไปด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง เฮเลนเข้ามาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยเพื่อนรัก ฉันเสียใจมากที่เห็นเธอเป็นแบบนี้ ฉันขอโทษที่ไม่ได้มาเยี่ยมเลย งานที่ศูนย์อาสาสมัครมันยุ่งมากนะ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ดีใจที่ได้พบเธอ
เธอคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องการติดพนันของเธองั้นหรอ ฉันรู้ว่าเธอต้องการใช้เงินของฉันทำอะไรหลังจากที่ฉันตาย ซึ่งไม่ใช่ในสถานสงเคราะห์สัตว์อย่างแน่นอน
สิ้นเสียงตะโกน ปีเตอร์ก็รู้สึกกังวล เขาคลางแคลงว่าแวนคงรู้เรื่องแผนการที่ไม่ซื่อสัตย์ของเขาและเป็นแน่ และเขาคิดถูก แต่สิ่งที่เขาได้ยินต่อจากนั้นกลับทำให้เขาต้องชะงัก
ปีเตอร์หุ้นส่วนที่จงรักภักดีของฉัน ฉันรู้ว่านายต้องการที่จะวางมือในธุรกิจของฉัน แต่ฉันก็รู้เช่นกันว่าไม่นานมานี้ นายได้ล้มเลิกความคิดนี้ ฉันตระหนักถึงเรื่องทั้งหมดที่นายเจรจาต่อรองกับลูกค้าของเรา เพื่อรักษาสถานะและชื่อเสียงของบริษัท ฉันรู้ว่านายใช้เงินของนายเองเพื่อแก้ไขปัญหาธุรกิจของฉัน ขอบใจนะ
เมื่อแอนนาเข้ามาในห้อง นายหลุยส์ก็ยิ้มอย่างใจดี
ลูกชายของเธอเป็นยังไงบ้าง ฉันรู้ว่าเธอใฝ่ฝันที่จะได้มรดกนี้เพื่อเลี้ยงดูลูกของเธอ ฉันพนันได้เลยว่าเธอต้องการชีวิตที่หรูหราและมีรถขับราคาแพง แต่เธอต้องเข้าใจนะว่าฉันมีลูกของตัวเอง และฉันก็จำเป็นต้องดูแลพวกเขาด้วย
แอนนาอุทานว่า ฉันเข้าใจดีค่ะคุณหลุย ฉันไม่ต้องการทรัพย์สมบัติพวกนั้นเลย สิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือขอให้คุณอาการดีขึ้น ในที่สุดแม็กก็มาหาคุณแวน
ไงครับคุณหลุย ผมรู้สึกแย่กับอาการของคุณมาก ผมจะช่วยคุณยังไงดี นายช่วยฉันมามากพอแล้วแม็กซ์ นายช่วยชีวิตฉันไว้นับครั้งไม่ถ้วนในสถานการณ์เลวร้าย แต่ตอนนี้นายแน่ใจได้เลยว่าฉันจะไม่เปิดเผยความลับของนาย ฉันจะฝังมันไว้พร้อมกับร่างของฉันในหลุมศพ
หลังจากพูดคุยกับผู้มีสิทธิ์แต่ละคนแล้ว นายหลุยก็ครุ่นคิดอย่างหนัก เขาควรฝากเงินไว้กับลูกชายคนโตที่อุทิศชีวิตเพื่อให้พ่อพอใจดีไหม แล้วลูกสาวของเขาควรได้รับมรดกหรือเปล่า แม้ภาพลักษณ์ของเธอจะเป็นแบบนั้น แต่เธอก็นำสิ่งดีๆมาสู่โลกนี้มากมาย และที่จริงแล้วเขาควรให้อภัยลูกชายคนเล็กหรือควรแจ้งตำรวจดี แล้วเขาควรจะช่วยเฮเลนดีไหม แม้ว่าเธอจะมีข้อบกพร่องต่างๆ แต่เธอก็เป็นเพื่อนที่เก่าแก่ที่สุดของเขา เขาควรให้รางวัลแก่ปีเตอร์หรือควรช่วยให้แอนนาดูแลอนาคตที่สดใสของลูกๆของเธอ หรือบางทีเขาควรแสดงให้แม็กซ์เห็นถึงความซาบซึ้งในความภักดีของเขา เขาสับสนอย่างหนัก เขานั่งจิบชารักษาโรคและสุดท้ายก็ได้ข้อสรุป เขาลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ ด้วยความยากลำบาก และเดินไปที่ประตู เขาเปิดประตูออกและเห็นคนเจ็ดคนที่ต่างกำลังเฝ้ารอการตัดสินใจของเขา แล้วคุณล่ะ คิดว่านายหลุยส์จะมอบเงินทั้งหมดให้ใคร คิดทบทวนให้ดีสักสองครั้ง หรือสามครั้งก็ได้ เพราะมีคนที่คู่ควรมากมาย และตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับคำเฉลย แวนหลุยส์ตัดสินใจมอบมรดกทั้งหมดของเขาให้กับแอนนา นั่นเป็นเพราะมหาเศรษฐีคนนี้เป็นพ่อของลูกชายแอนนานั่นเอง ตอนนี้เด็กน้อยและแม่ของเขาไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เขาจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด และมีอนาคตที่สดใสรออยู่ แต่สิ่งที่นายแวนหลุยไม่รู้ก็คือ ความจริงพ่อแท้ๆของเด็กคนนี้คือแม็กซ์ อดีตอาชญากรผู้มีเสน่ห์ซึ่งขโมยหัวใจของแอนนาไปเมื่อหลายปีก่อน